สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นรหัส I090 เป็นการถักดอกไม้ดอกเล็กๆแบบนี้ ดอกไม้ดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ เราสามารถเอาไปดัดแปลงได้นะคะ ถักเป็นดอกไม้เพื่อเอาไปประกอบกับใบก็ได้ หรือจะทำเป็นเกสรก็ได้นะคะ เรามาดูวิธีถัก ไหมที่ถักตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นสีเทาเนี่ยจะเป็นไหมคอตตอนที่มันตีเกลียวแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เทาอ่อนจะเป็นตัวคอตตอนไม่ตีเกลียวค่ะ เส้นมันจะเป็นสี่เส้นแบบนี้ เส้นจะประมาณเส้น18นะคะ เข็มโครเชต์ที่จะใช้ในการถักจะเป็นเข็มโครเชต์ทิวลิป หัวเข็มขนาด 1.6 มิลนะคะ เบอร์1แล้วก็มีปอกนิ้ว เราจะเหลือปลายไหมไว้นะคะ เริ่มงานแบบโซ่ ขึ้นด้วยโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 พอโซ่5เสร็จแล้วนะคะ ปล่อย แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึง C พอดึง C เสร็จแล้วถักโซ่1ถักเก็บเศษมาเลยนะคะ ถักด้วยโซ่1ก่อนแล้วก็ถัก single crochet ถ้าโซ่5มันเล็กไป เราก็เริ่มประมาณโซ่7หรือโซ่8ก็ได้ 2 4 5 9แล้วก็10ถัก single crochet นะคะ ลงไปทั้งหมด10ตัว แทงแล้วดึงผ่าน ถ้าเราเริ่มโซ่5มันก็จะเป็นรูเล็กแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้ช่องตรงกลางเนี่ยมันใหญ่ขึ้น เมื่อกี้โซ่5นะคะ เราลองขึ้นเป็นโซ่7พอเป็นโซ่7โซ่มันจะยาวขึ้น ดึงผ่านโซ่1แล้วก็ปัดเศษมา ถัก single crochet ลงไป10ตัว 2ตัวที่3 4 5 6ตัวที่7 8 9และก็ตัวที่10ถ้าชอบรูตรงนี้เล็กก็โซ่5นะคะถ้าให้มันขยายออกมาก็เป็นโซ่7หรือโซ่8ดึง4งานจะเป็นแบบนี้ ต่อไป โซ่7พอโซ่7เสร็จแล้วนะคะ เราแทงลงไปตรงตัวที่2ดึงห่วงออกมา แล้วพันรอบ3แล้วนะ4 5ตัวที่6 7 8 9 10 11แล้วก็12พอได้ครบ12เสร็จแล้วช่องโซ่ที่อยู่ติดกัน ดึงห่วงออกมาแล้วดัน เราจะต้องดันเพื่อที่จะขยาย ห่วงก่อนถึงจะรูดได้ตอนที่รูดก็ดันขึ้นข้างบนนะคะ2นิ้วเนี่ยจับดึงลง ส่วนเข็มโครเชต์ดันขึ้น หัวเข็มคว่ำลง แล้วมันจะดึงผ่านออกมา พอดึงผ่านออกมา โซ่ที่อยู่ติดกัน ดึง ผ่าน ขึ้นกลีบที่2ก็เป็นโซ่7พอโซ่7เสร็จแล้วลงตรงโซ่ตัวที่2ห่วงมี2แล้วนะคะทั้งหมด12 3 4 5 6 8 9 10 11แล้วก็12พอครบ12เสร็จแล้วโซ่ที่อยู่ติดกัน ดึงห่วงออกมา พอดึงห่วงออกมาแบบนี้นะ ดันยาว แล้วรวบผ่าน ตรงนี้พับ ถึงจะดึง C ผ่านได้ง่ายแล้วเราก็ขึ้นโซ่7แล้วก็ถักต่อ กลีบได้ออกมาทั้งหมดจะมี5กลีบ 1 กลีบมันจะใช้2หลักนะคะ เราถักวนมาตอนนี้มี4กลีบ พอกลีบสุดท้ายมันก็จะขึ้นด้วยโซ่7ถักเหมือนเดิมค่ะ ทั้งหมด12 11แล้วก็12พอ12ตรงนี้มันจะเหลือ2ช่องสุดท้ายนะคะ ลงช่องก่อนสุดท้าย ดัน คว่ำเข็มลง แล้วมันจะดึงผ่านได้ ห่วงสุดท้าย แทงนะคะ แล้วดึงผ่าน จุดที่เป็นจุดเริ่มต้นนะ เราสามารถลูดเข้ามาได้นิดนึง แล้วเราก็ตัดได้เลย เพราะตอนที่เราถักเนี่ย เราถักเพื่อเก็บเศษมาด้วย ทีนี้มาดูตรงกลีบสุดท้าย เราจะต้องเก็บเศษ ใช้เข็มปักคอสติชนะคะ เก็บเศษ เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไปตรงโซ่ที่อยู่ติดกัน แล้วดึงให้ไหมมันหายลงไป ดึงให้กลีบมันชนแบบนี้ พอกลีบมันชนเสร็จแล้วเราก็พลิกด้านหลัง พอพลิกด้านหลังเสร็จแล้วนะ ตามลายเลย ตรงนี้เราก็สะกิด ตอนจะลูดก็ใช้นิ้วโป้งกดไว้นะคะ แทงไปข้างหน้าแล้วเราก็แทงย้อน นี่ค่ะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้ก่อนแล้วค่อยดึง แทงย้อนเพื่อล็อกไหม พอเราซ่อนไหมเสร็จแล้วเราก็ตัดได้เลย เราก็จะได้เป็นดอก เล็กๆ5กลีบ ถักด้วยไหมสีเทาอ่อน หรือเราจะถักสีเทาเข้ม จำนวนก็ตามชอบเลยนะคะ ว่าเราจะถักไว้เท่าไหร่ เอาไปสลับกับใบไม้ เอาไปปิดตรงช่องว่าง เวลาเราเล่าเรื่องนะคะ อย่ามีแค่ดอกอย่างเดียวนะ ควรจะมีใบไม้ ควรจะมีเถาวัลย์ด้วย งานไอริชโครเชต์มันเป็นโครเชต์อิสระนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรกำหนดตายตัว เราสามารถดัดแปลงได้ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับสี ขึ้นอยู่กับแรงมือ ขึ้นอยู่กับฝีมือเรา ข้อมูลทั้งหมดนะคะ พี่เมย์จะมีเก็บไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ ที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ